สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ย นั่นตัว นั่นตัว เป็นอะไรเหรอ ยายสัมฤทธิ์ ยายสัมฤทธิ์ เออ ยายสัมฤทธิ์มาโรงพยาบาลค่ะคุณขา คุณแม่ดิฉันนะคะ นางโดนตะขาบตอด ตะขาบตอดค่ะ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแกลงนะคะคุณ โดนตะขาบตอดย้อนว่าอะไร ไปทำความสะอาด ทำความสะอาดไอ้ร้าน
ขายของ
มีร้าน นางมีร้านอาหารเล็กๆ อยู่ที่แกลงค่ะ อำเภอแกลง สุนทรภู่ แถวๆ หาดแม่พิมพ์แหละ นางบอก โอ้ย ปีใหม่เนาะ อยากจะทำความสะอาดร้านเล็กๆ น้อยๆ นางก็หาอะไรทำใช่ไหมคะ คนมีอายุเนาะ ก็คิดว่าอยากจะไม่ได้เหงา มีอะไรที่ทำ มีทำประโยชน์ได้ ก็อยากทำให้ลูกดิฉันนะคะคุณ จะทำสตอรี่ของคุณนายอีฟเหมือนที่ค้างไว้นะคะ ยายสัมฤทธิ์ก็โทรตามว่า โอ้ ฉันโดนตะขาบตอด ฉันโดนตะขาบตอดไปแล้วว่ะ เธอจะมาดูแม่ มาดูแม่ไหม มาดูแม่ไหม เอ้า ก็มาตั๊วเนาะ แม่เนาะ นอน ทีนี้นางก็กลัวนะคะ นี่ก็เมาท์มอยเรื่องของคุณแม่ของดิฉัน ก็คุณนายขยันค่ะ ขยันตลอดเวลา อยากทำนู่นทำนี่เนาะ ดิฉันก็ได้เชื้อไม่ทิ้งแถวมาจากคุณยายสัมฤทธิ์สิคะคุณ เดี๋ยวก็จะเมาท์มอยนาง อันนี้มาตั้งถึงแต่เมื่อคืนนี้ พอนางคุณแม่เข้า ได้รับการรักษาแล้วเนาะ มีเพื่อนมาส่ง เพื่อนบ้านค่ะ เขามาส่ง แวะมาเนี่ย แม่บอกมาเด้อ มาเด้อ ฉันก็รีบมา ฉันก็ทำคลิปแมวไม่เสร็จ เพราะว่าคุณยาย คุณแม่ดิฉันก็สำคัญกว่าแมวใช่ไหมคะ ดิฉันก็รีบมาค่ะ ถึง โอ้ย ยายสัมฤทธิ์ว่า ปวดหลายไหม ปวดหลายไหม
ปวดหลาย
เนี่ย ตัว
จนได้เข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ ปวดแดงห้วนขึ้นเลย
แดงห้วนเนี่ย
พอปวดแล้วก็หมอบอกว่าดีนะมาเนี่ย ถ้าไม่มาเดี๋ยวจะได้ขูดเนื้อเลยนะ กระแทกก้น
พูดดังๆ นั่นแหละ ไม่เป็นไร ไม่ต้อง
กระแทกก้นด้วย แล้วพอมันกัดก็ถอยหลังกระแทกก้นอัก นี่แหละ คิดว่าจะ
นี่แหละ แขนหัก นี่แหละเนาะ ก็ว่าไป ดีแล้วที่มันบ่หัก ไม่บุบสลายอะไรนะคะเพื่อนๆ นะคะ แต่แกปวด แต่ว่าตอนนี้หมอก็ฉีดยาปวดแล้ว ไปอนามัยแล้วก็มาที่นี่ ดูเพื่อนๆ ร่วมกันนะคะ มีเยอะแยะค่ะ แกไม่เหงาหรอกค่ะ แต่วันนี้ก็จะได้กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยเมาท์มอยให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เป็นประมาณนี้ อ๋อ จะต้องใส่แมสนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลต้องใส่แมสนะคะ เพราะว่าเนาะ ด้วยกลัวเชื้อโควิดกันเนาะ เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงนะคะ นี่พุ้นละ ข้าวแม่ใหญ่สัมฤทธิ์มาแล้วเด้เนี่ย อาหารก่อนจะออกโรงพยาบาลนะคะ คุณยายสัมฤทธิ์ <laughs> ไหนมีอะไรเบิ่ง มีอะไรเบิ่ง มีข้าวของโรงพยาบาลแกลงนะคะ
โอ้ คะน้าหมูกรอบ
อุ้ย คะน้าหมูกรอบนะคะ อันเลอเลิศนะคะ แต่อันสุดท้ายเป็นอะไร นู่นนา แกงจืด อุ้ย เลอเลิศโภชนาการนะคะ แม่ใหญ่สัมฤทธิ์ว่า นางกินด้าถั่ว กินด้าถั่ว ว่าเราหาว่าจะกินได้ยังไงนะ อ่ะ ยายกินซะ กินซะ ซดน้ำ ซดน้ำ โรงพยาบาลดีมากเลยนะคะ สะอาดมาก แต่ว่าสะอาดได้ก็ไม่ได้อยากอยู่ตลอดไปใช่ไหมคะคุณยาย ไม่ได้อยากอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> ชมว่าสะอาด ชมว่าสะอาดแต่บ่ได้อยากอยู่แล้วว่ะ นี่เหมือนโรงพยาบาลเมืองนอก นางเคยไปซาอุดิอาระเบียค่ะ <laughs> ยายสัมฤทธิ์เป็นไง กินซะแม่ กินซะ นั่นตั๊ว พอตะขาบตอดโทรหาลูกใหญ่เลย นางมึงกลับมาเด้อ มึงกลับมาเด้อ คิดฮอดลูก ตัวนี้นะ แม่ใหญ่สัมฤทธิ์คิดฮอดลูก กิน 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 เอา เวลาเจ็บก็คิดถึงลูกเนาะ ดูทรง <laughs> หัวหยุ่งหัวหยองหมดละ <laughs> หัวหยุ่ง แหม จัดทรงนิดนึงยาย จัดทรงนิดนึง นั่นเด้อ นางเคยทำงานโรงพยาบาลค่ะคุณ ก็เลยเป็นประมาณนี้จ้ะ โรงพยาบาลเมืองนอกชนะคะคุณ นางไปอยู่ตั้งเป็นปีนะคะ ซาอุดิอาระเบีย 3 ปีเนี่ย
ไปทีแรก 7 เดือนกลับมาก่อนกลับมาแล้วไปทีหลัง
โอ้ อ๋อ
3 ปี
โอ้โห สงสัยจะรวย หรือ เอ๊ะ หรือไง ท่าทางจะบ่รวยกลับมา
เงินก็น้อย หนี้ก็เยอะ
<laughs> ว่าไงนะ เงินก็น้อย หนี้ก็เยอะ <laughs> กินข้าวซะ ถ้าเรื่องไม่โสภาไม่ต้องคุยกันนะคะคุณยาย ทำใจให้สบาย จะได้กลับบ้านเอง กินข้าวซะ จะได้รับกลับ นางก็จะไปเม้าท์มอยหอยสังข์กับที่ร้านสิคะคุณ อ่ะ กินซะเด้อยาย จะได้หายเนาะ อร่อยไหม อร่อยไหม ซดน้ำให้เขายัง ซดน้ำให้เขายัง
คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบ ฟันบ่ดีเด้นี่ แต่กินคะน้าหมูกรอบ
เอาเงินร่วมบริจาค ตู้บริจาคนั่นเด้อ
เออ เอาเงินร่วมบริจาคเด้อ ว่าล่ะ สิบริจาคเท่าไหร่ 100 เนาะ หรือไง 200 เว้ย ใจป้ำ ใจป้ำ โอ้ ถ้ามีเป็นพันสายเปย์ สัมฤทธิ์สายเปย์ แต่ตอนนี้เนาะ เป็นคนเฒ่า ใส่ 200 เนี่ย เออ เดี๋ยวจะทำให้ดอก อยากร่วมบริจาคกับโรงพยาบาลแกลง ยายว่าโรงพยาบาลแกลงดูแลดีมาก คุณหมอใจดี แล้วก็นะคะ ทางการแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์มีแต่คนน่ารัก ยายว่า แต่ว่าก็บ่อยากอยู่ดอก บ่อยากอยู่นานดอก เขาดีอยู่แต่บ่อยากอยู่นาน ว่าซั่นว่าซี้ เอาจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจั่งคุยกันเนาะ ให้เพิ่นกินข้าวก่อนเนาะ ให้แม่ใหญ่สัมฤทธิ์กินข้าว เออ ดีละ ดีละ ยาย เดี๋ยวกลับบ้าน ขวัญเอ๋ย มากู ขวัญเอ๋ย ขวัญเอ๋ย มาเด้อ ขวัญเอ๋ย จ้า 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 เออ ทุกคนก็กินข้าว ประทับใจ อ๋อ โรงพยาบาลก็สะอาด นางประทับใจว่าจังซั้นค่ะ นางก็ให้ดิฉันใส่แมสตลอดเวลานะคะ ยายสัมฤทธิ์ ทุกคนกำลังกินข้าวนะคะ ทุกคนกินข้าว เพื่อนเยอะค่ะ เพื่อนเยอะ เต็มทุกเตียงค่ะ <laughs> จ้า กินข้าวซะแมะ จะได้หาย กินข้าว กินข้าวใกล้สิหมดแล้ว ดูเถอะ ฟันบ่ดี กินคะน้าหมูกรอบหมดก่อนเขา แกงจืดบ่กินวันนี้นะ จริงๆ มันต้องกินนะ มันต้องซดน้ำเด้ มันต้องซดน้ำเด้ คุณยายคะ เพื่อนๆ ดูกันนะคะ คุณนาย คุณยายสัมฤทธิ์ ตะขาบตอด ตะขาบตอด นี่ จ้ะ เนี่ย ตรงนี้ ตอนนั้นเมื่อวานนี่ว่าบวม แต่ว่าฉันมาบ่ทัน ไม่ใช่ไม่ทันดูใจนะคะ นางยังมีชีวิตอยู่ค่ะ <laughs> เพื่อนพามาค่ะ ดิฉันก็มาตอนดึกเนาะ มาถึงเที่ยงคืนนู่นแหละ โอ้ สะเงิบสะเงย จอดนอนก็ปั๊มดึงอะไรดึงเนาะ ง่วงนอน ทำธุระที่กรุงเทพฯ ก็เลยเป็นอย่างนี้ เมื่อวานนี้จับไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ จับบ่ได้เลย ช็อต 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 ว่าแล้ว โอ้ย เสียว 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 บ่ต้องจับ บ่ต้องจับ วันนี้จับได้แล้ว ก็ไม่ได้บวมอะไรนะคะ
ลดความบวม
ลดความบวมแล้ว เพราะว่าฉีด คุณหมอเขาก็ขู่ไว้ เขาบอกว่าดีแล้วนะครับคุณยายที่มา ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ จะได้ขูดเนื้อ ถ้าเกิดว่ามันแพ้พิษใช่ไหมคะ นางก็เลยบอก ดี เห็นไหมล่ะ ฉันอยากมาโรงพยาบาล เพราะว่ารีบให้มาย้อนว่าล้มก้นกระแทก เพราะว่าตะขาบมันตะกุยตะกุย แกบอกว่า ตะขาบมันตะกุยตะกุย
ตะกุยแล้ว
เออ มันคาบแล้วมันก็บิดตัว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้ คุณยายวรนาถนะคะ คุณยายวรนาถมากัดคุณยายสัมฤทธิ์ได้อย่างไรคะ <laughs> นางก็เลยล้ม พอตะขาบกัดเสร็จแล้วตะกุย แกก็ล้มใช่ไหมคะ ตกใจนะคะ นางก็ประมาณนี้ ดิฉันก็อยากเมาท์ นางก็ตกใจใช่ไหมคะ ถอดแมสนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ นางก็ตกใจนะ แม่ก็เลยล้มหงายหลังก้นกระแทก มันก็เลยเกิดว่าเจ็บอะไรแบบเนี้ยค่ะ เจ็บก้น ก็เลยคิดว่า เออ ยายแกก็ดูแลตัวเองได้เนาะ ก็เคยเป็นผู้ช่วยนะคะ คุณแม่บ้าน คุณแม่บ้านอยู่ที่ซาอุดีอาระเบีย อยู่เมืองริยาดนะคะ ริยาด ก่อนที่ซาอุจะมีปัญหากับบ้านเรานั่นแหละค่ะ คุณแม่ดิฉันอยู่ก่อนหน้านั้น สมัยฉันเป็นเด็กน้อยที่ฉันเว้าให้พวกคุณฟังนั่นแหละ ลูกกำพร้าพ่อยังเหมิดนั่นแหละ พ.ศ. 2528 คุณสัมฤทธิ์จำได้เหรอคะคุณ ก็ประมาณนี้ค่ะ แม่ก็เลยนี่แหละ
เดินเรื่อง พ.ศ. 26
เออ เดินเรื่อง พ.ศ. 26 ไป พ.ศ. 28 ว่าละ 2526 ทำเรื่องตั้ง 2 ปี
ลูกก็
เออ ลูกก็น้อยๆ เป็นหนี้หลาย เป็นหนี้หลาย ก็เลย เออ ลูกอยู่ ป.3 ป.4 ว่าแล้ววันนี้ก็เล่าให้ฟัง เดี๋ยววันหลังค่อยเมาท์เรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเธอก็ไปทำงานที่โรงพยาบาล เธอก็ได้ทิปเยอะแยะมากมาย คนรวยที่ซาอุรวยมากนะคะ อาหารการกินก็มีแต่ดีๆ แม่ก็ได้อยู่ที่ดีๆ เนาะ แต่เงินเดือนมันน้อย เพราะว่าน่าจะเป็นแบบว่าเอเย่นต์เนาะ เขาก็หักให้เรา หักของเขาเป็นค่านายหน้าอะไรก็ว่าไปในอดีตนะคะ นั่นแหละเป็นเหตุที่ดิฉันต้องได้อยู่กับคุณยายสมหมายสิคะ เป็นเรื่องประมาณนี้นะคะ แล้วยกโขยงนะคะ ยกโขยงไปอยู่กันสามคนนะคะ คุณอาสมหมายก็รับเลี้ยงหลานกำพร้าพ่อแม่ยังหมดก็ยังว่านั่นแหละค่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้แม่กินข้าวเสร็จ เราก็จะได้เตรียมตัวกลับกันนะคะ กินข้าวเสร็จก็คงจะมียา เขาก็ เมื่อกี้นี้บอกว่าจะบริจาค 200 ใช่ไหม เปลี่ยน ขอ 300 ขอ 300 ได้ไหม บอกจ้า ครึ่งหนึ่งของเงินคนเฒ่าก็บ่เป็นไรดอกยาย ดิฉันก็เลยบอกแม่แบบนี้ก็เนาะ มีความรู้สึกว่าแกได้รับการดูแลที่ดีจากโรงพยาบาลของรัฐตรงนี้นะคะ โรงพยาบาลแกลง บุคลากรก็ดีมาก ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณหมอผู้ช่วยอะไรก็ดีหมด แกก็อยากว่า ในเมื่อแกจะต้องได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว แกก็อยากทำบุญ จะได้ส่งบุญต่อถึงคนอื่นๆด้วย ก็เป็นความคิดที่ดีนะคะ คุณแม่ก็ แกบอกมีตังค์ก็มีนิดมีหน่อยก็บริจาคไปกับเขา เขาจะได้ดูแลคนอื่นดีแบบนี้ต่อไป เป็นยังไงล่ะคะคุณแม่ดิฉัน เลิศใช่ไหมคะคุณพี่ ค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะได้ออกแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยลาคลิปกันนะคะ อร่อยไหม กินแล้ว อร่อยไหม อร่อย กินหมดนี่ กินหมดนี่ มาแล้ว กินหมดว่าละวะ ป๊าด กินหมดทุกอย่างเมื่อกี้นี่แป๊บเดียว อร่อย โอ้ย โรงพยาบาลแกลงเนาะ เข้าท่าเนาะ สะอาดแล้วก็อร่อยนะคะ นู่นน่ะ เหลือคำหนึ่งสุดท้ายยังกินต่ออีก เด้อ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนชุดที่รอรับยาพุ่นน่ะ ขวดขวดขวดอยู่ อร่อย อร่อย ดี ดีแล้ว ดีแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านเองเนาะ กลับบ้านเนาะ ว่าละวะ
เขาเปลี่ยนผ้าบ่อยมันเลยจะ
เออ แซ่บปานใดล่ะ เห็นบ่ล่ะ พี่น้อง เบิดเลย หมดซุป หมดทุกเม็ด ไม่ใช่มันทุกเม็ดนะคะ หมดทุกเม็ด ยายจะกลับแล้วนี่ นี่
กลับแล้ว
ป้าใส่ชุดเตรียมกลับบ้าน ดูเถอะ กระป๋งกระเป๋าอย่างงั้นอย่างงี้ อยากมาอีกบ่
ไม่อยากมาแต่จำเป็นก็ต้องวันข้างหน้าไม่แน่
อันนี้นี่ ว่าอย่างนั้นนี่
ได้สิทธิ์แล้วนี่
ฮะ จ้า เดี๋ยวไปจัดการ แหม มาฟรีนะคะ ไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะคะ รัฐบาลนะคะ ดูแลดีนะคะ <laughs> ประเทศชาติดูแล ภาษี ภาษีดูแล เด้ จิกลับบ้านแล้วเด้นี่ <laughs> กลับบ้านแล้วเนาะ โอเค ลาโรงพยาบาล ลาแล้วลาเลยไหม หรือจะมาใหม่
ก็วันข้างหน้ามันก็ต้องได้มา
อันนี้
แต่ตอนนี้ก็ลาไปก่อน วันข้างหน้าเขาก็ต้อง มันก็เจ็บไข้ก็ต้องมาพึ่งพาเขาหมอเนาะ
เออ พูดกับเพื่อนซะด้วย <laughs> โอเคจ้ะ
เพื่อนก็ได้ นะคะ ออกเหมือนกัน
เดี๋ยวเจอกัน อุ้ย มีคนจะออกด้วยเหมือนกัน เห็นไหมคะ เออ หลายคน หลายคน ออกแล้ว ออกแล้ว <laughs> ออกแล้ว ออกแล้ว จ้ะจ้ะจ้ะเปลี่ยนชุดซะนะ สีชมพูเลยนะ หวานแหววนะคะคุณ จ้ะ ไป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  ดูแต่งตัวแม่อย่างดี เอาเสื้อมาให้อย่างดีนะคะ แต่ดูนะคะคุณ รองเกิบค่ะ <laughs> รองเท้า สงสัยจิฟ้าวมาหลาย <laughs> อันนี้ก็ขาที่สามของนางนะคะ <laughs> ขาดไม่ได้ อันนี้ลูกชายน้องดุยซื้อให้ เออ ทีนี้ดูสะ รองเท้ากับชุด เลิศไหมล่ะ เลิศไหมล่ะ จ้าจ้า โอ้ย ดูบริการดีทุกอย่างนะคะ โรงพยาบาล ดู ขาแข้งขาไม่ค่อยดี จ้าจ้าจ้า จ้ะ อ่ะ มีการใส่เกียร์ถอยค่ะ ดูเกิบ <laughs> รองเท้า ขอบคุณค่ะน้อง ขอบคุณมากเลย ทำไมที่นี่บุคลากรทางการแพทย์เลิศ เลิศมาก เลิศที่สุด จ้ะ ค่ะ น้องแนนไปละ จ้า จ้าจ้า แกบอกว่า โอ้ ทำไมเขาดูแลดีแท้ ยายว่า ยายชมนะเนี่ย แต่ยายบอกว่าก็ไม่อยากมาอีกหรอกนะ <laughs> เออ อ่ะ รอ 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 โอ้ย ดูเกิบสิคะ รองเท้านาง
อะไรก็ไม่ทัน
ใช่ไหม
รองเท้าก็ใส่ไม่ได้
เนี่ย
มันบวมขึ้น
เนี่ย
บวม
เนี่ย บวมขึ้น บวมขึ้นเลยนี่
แดงขึ้น
ตะขาบตอด <laughs> จ้ะ อ่ะ กลับบ้านแล้วนะยาย ก็ไม่ได้อยากมาอีก แต่ว่าถ้ามีปัญหาสุขภาพก็ต้องมาหาหมอนะคะ ใช่ไหมคะ คุณยายสัมฤทธิ์
ค่ะ
ใช่
คนเราต้องพึ่งพาคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ มา อุ้ย เลิศ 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 ลงโทเว ลงโทเว
เห็นผ้าปูบ่อยเลยมันไม่มีกลิ่น
เห็นไหม ยายชม ดูสิ ยายชม ต้องทำโฆษณาให้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะดังแล้วนะคะ <laughs> โรงพยาบาลแกลงค่ะ ดีมาก ดูสิ
ไปทำงานประเทศซาอุ 3 ปีนะ ไปโรงพยาบาล
เออ ไปอยู่โรงพยาบาลนี่ เล่าให้เขาฟังอีกนะคะ ด้วยความภูมิใจของนาง <laughs> ทำงานโรงพยาบาลเลยแม่พี่น่ะ เออ จ้า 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 โอ้ย อยากทำบุญมีนิดเดียว เงินคนแก่วะล่ะ <laughs> ค่ะ อ๋อ เหรอคะ พี่ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะคะ จ้ะ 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 เนี่ยใส่ตู้ยาย ยายเอาใส่ตู้เลยค่ะ สาธุ แกบอกว่าโรงพยาบาลดีมาก อาหารก็อร่อย ดูแลก็ดี
อาหารอร่อยเหรอคะ
อาหารอร่อยมาก กินหมดเลย
คุณพยาบาล
สาธุ ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะพี่ ขอบคุณนะคะ
จ้า จ้า
อร่อย แต่ว่าบอกว่าไม่อยากมากินอีกดอก <laughs> อร่อยแต่ไม่อยากกิน
คุณหมอ
ค่ะ ค่ะ มาเที่ยวได้ มาเที่ยวได้ พี่เขาบอก มากินกาแฟก็ได้นะยาย อุ้ย เกี๊ยวปลาอร่อยพี่ เกี๊ยวปลาอร่อยใช่ไหมคะ ใช่ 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ขา ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ โอเค จ้ะ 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 โอ้ย เพื่อนๆ ค่ะ ดูสิคะ บริการประหนึ่งว่าเป็นโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอรับยายแป๊บหนึ่งนะคะ จ้ะ เดี๋ยวขึ้นรถดูสิคะ น้องบริการดีมาก บริการดีมาก
โรงพยาบาล
<laughs> อ่ะ ยาย
แกลง
กำลังจะกลับบ้าน
เออ มาพึ่งพาที่นี่ ตะขาบกัด แล้วก็ร่มกระแทกก้นด้วย
เออ เออ เออ
ขอบคุณโรงพยาบาล ขอบคุณผู้อำนวยการยิ่งใหญ่ที่นี่นะคะ ทั้งคุณพยาบาล คุณหมอ คุณพยาบาล บริการดีมากเลยค่ะ สะอาดสะอ้าน
อร่อยไหมอาหาร
งาน อาหารก็อร่อย
เออ จะกลับแล้วก็เลยนะ ทำบุญไปนิดนึง ถ้ามีเยอะสงสัยทำเยอะ แต่ตอนนี้มีน้อยเนาะ ทำน้อย จ้ะ
ก็เลยมี
ดีแล้ว
นิดหน่อยก็เลยอยากทำบุญ เพราะว่าเขาเลี้ยงดูดี คนงานก็ดี มีแต่คนมารยาทดีๆ
โรงพยาบาลแกลงนะยายนะ ขอบคุณนะคะ
โรงพยาบาลแกลง สะอาดสดใสมาก ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย
จ้ะ โอเคแล้วค่ะนะคะ
น่าอยู่มาก แต่ก็ไม่อยากมาอยู่หรอก อยากมารักษาเฉยๆ
ไม่อยากอยู่ สาธุ เป็นไงล่ะคะคุณแม่ฉันวันนี้ น่ารัก แต่ไม่อยากมาอยู่ เป็นไงคะคุณนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้กลับลา ลาจะกลับแล้ว แม่ยายสำริดกลับแล้วเด้อ ยายสำริด มาอยู่ตังโคราช อยู่ตังกรุงเทพฯ แต่มาโรงพยาบาลแกลงเป็นยังไงคะ เลิศไหมคะ นะคะ ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆ จ้ะ จ้ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคุณแม่ดิฉัน ตะขาบตอดเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเนาะ ได้เจอกันคลิปต่อๆ ไป ดิฉันก็จะไปบำรุงคุณยายสำริดนะคะ ถ้ายายไม่มีอะไรมาก ดิฉันก็ต้องไปทำงานต่อไปนะคะ ชีวิตต้องสู้ต่อไปใช่ไหมคะคุณยาย
จ้ะ
ใช่ไหมคะ สู้ต่อไปใช่ไหม ยายก็เป็นลูกยายทองนะ สู้ๆ <laughs> ขาดทุนไม่ว่า ขอแต่ค้าได้ขาย แต่ตอนนี้จะต้องเป็นกำไรใช่ไหมคุณยาย ต้องมีกำไร กำไรเล็กกำไรน้อยก็โอเคใช่ไหม <laughs> จ้ะ ว่าเงียบเงียบ พอพูดเรื่องค้าขายกำไรเล็กกำไรน้อยก็ว่ากันไป กลัวเป็นหลักฐาน ลูกๆ เขาไม่อยาก อีกสองนางเขาไม่อยากให้แม่ค้าขาย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ คนแก่ แกก็อยากมีคุณค่าสำหรับลูกๆ ทุกคนนะคะ
มีคน
โอ้ เนาะ ก็ว่ากันไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ที่ติดตามคลิปคุณแม่ดิฉันโดนตะขาบตอดนะคะ เสียงว่าแม่ใหญ่หมาย โอ้ย พี่นาง พี่นาง เขาเป็นพี่สะใภ้แม่ใหญ่หมาย พี่นาง พี่นาง ข่อยละเลียโตนเจ้า แปลว่าสงสาร เลียโตน แปลว่าสงสาร ลิโตนนะคะ นางก็บอกเดี๋ยวนางจะมาเยี่ยม แต่ไม่นำพาว่าอะไรนะคะ แต่ที่มาเยี่ยมรู้ไหมคะว่าเพราะคุณนายสำริดก็ดีใจ น้องจะมาเยี่ยมนะคะ คุณอาจะมาเยี่ยม แต่ดีใจมากก็คือ เขาจะเอาข้าวมาส่ง <laughs> เขาจะเอาข้าวมาส่ง ยายสำริดก็บอกว่า โอ๊ย ฉันก็จะได้ขายข้าว ยายสมหมายบอกอันนั้นแหละคือจุดประสงค์ เดี๋ยวข่อยสิให้เจ้าเป็นทุนเด้อ นึ่งข้าวขาย ว่าซั่น แม่ยายสำริดสิทอดไก่ ทอดหมู นึ่งข้าวเหนียวขายที่อำเภอแกลงนะคะ สุนทรภู่หาดแม่พิมพ์ เพื่อนๆ เด้อ ผู้ใดแวะมาเที่ยวหาดแม่พิมพ์สุนทรภู่ เชิญที่ร้านแม่ใหญ่สำริดนะคะ ตรงข้ามวัดป่ากล่ำค่ะ มาดูได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวได้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ